สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลายามเย็นๆแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะกินผลไม้มื้อเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ผลไม้ของเรานะครับมีกี่อย่างแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับทุกคน ผลไม้ของเราวันนี้มีอยู่3อย่างไงมาม เอามานี่เร็ว มา นี่ มอมจะกินผลไม้มันกินไม่ได้หรอกมอม ดูทำท่า มันกินไม่ได้หรอกผลไม้น่ะ นี่ครับทุกคน ดมอะไร ไม่ได้ อันนี้ของคนกินหมากินได้ที่ไหนหรอ ดมดม <laughs> อย่างนี้เด้อ มาทำอย่างนี้นั่งงี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหยียบกองนั่งงี้ มานั่งตรงนี้ นั่งงี้นะ แล้วนั่งงี้เร็วเร็วนี่ยุงเยอะเลยเร็วมา เร็วเดี๋ยวทำคลิปไม่จบ ยุงมาจากไหนเอายุงด้วยเหรอ ตอนนี้จะได้กินไหมครับจะมาแบบว่าจะมากินเหรอมันกินไม่ได้ <laughs> หมอบลงหมอบลงหมอบลง โอเคหมอบลง กินไม่ได้ โอ้โหเอา เร็วหมอบเร็ว มันกินไม่ได้ โอ้ย จะให้กินไหมเนี่ยหมากินไม่ได้ให้กินไปแล้วอาหารเปียกอ่ะ ตอนนี้คนจะกินน่าไม่ได้ <laughs> คลิปนี้ก็จะไม่ได้กินก็ตอนนี้แหละอ้าวจะมอมเปลี่ยนใจนะฮะ ไปแล้ว เว้ย <laughs> เปิดคลิปมาก็มากวนผมเลยนะครับจะกินผลไม้มันกินไม่ได้นะถ้ากินจริงมันก็ไม่กิน นะครับ นี่มะละกอนะครับผม กล้วย นะครับ แล้วก็มันแก้วนี่นะครับทุกคน อ่ะมาครับ โอ้ผมอยู่กลางแจ้งก็ยังอุตส่าห์จะมียุงอีกเหรอเนี่ยนะครับ กินอะไรก่อนกินกล้วยก่อน นะครับกินกล้วยก่อนจะได้เรื่องง่ายๆนะทุกคนนะฮะ อันนี้เสื่อวิเศษครับพกไปได้ทุกที่นะครับพกไปได้ทุกที่นะครับ เดี๋ยวพกหมอนพกผ้าห่มพกเต็นท์ นะครับเหมาะเลยนะครับมา ขนาดผมนั่งอยู่อย่างเงี้ย ยุงมันยังมาเลยทุกคน เพราะยุงมันเยอะนะครับ ยุงเยอะ คือผมจะได้เต็นท์สักหลังนึงนะทุกคนนะครับ วางแผนว่าได้เต็นท์สักหลังนึงก็จะทำคอนเทนต์ปักตรงนี้ หาฟืนอะไรมาต้มอะไรกินนะครับทำคอนเทนต์ไป ผมว่านะกว่าผมจะจบคลิปเนี่ย ผมคงจะเป็นอาหารยุงไปแล้วแหละ นะครับ นะต่อไปกินอะไรดี ไอ้คราวเนี้ยมันต้องปอกแล้วนะครับแต่กล้วยเนี่ยไม่ต้องใช้มีดแต่ไอเนี้ย ใช้มีดก็ได้ใช้มือก็ได้แต่มีดดีกว่ามา เปิด แก้วมันแก้ว แต่ผมบอกให้เลยนะ กล้วยกับ มะละกอเนี่ย มันเป็นผลไม้ที่เป็นยาระบายนะไม่แน่นะครับ แมงกะบี้กินจบคลิปนี้ น่าจะจูด หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ จูดหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ โอ้ยเนี่ยครับทุกคน โอ้ดุจริงๆยุงที่นี่ ก่อน ไอเราก็ลืมว่าต้องเอายากันยุงมาจุดนะครับ ขนาดยากันยุงมาจุดอ่ะมันยังไม่กลัวเลยทุกคนนะครับ มา จึ๊ก จับ ปึ๊ด เจ๊ แค่ กินไปดูยุงไปนะครับ <laughs> ไม่ได้หยุดจานยุงมานะครับ โอ้สุดยอดครับ มันแก้ว อะไร มอมตัวเมียก็จะมามันเป็นผลไม้กินไม่ได้หรอกหมานะ มะละกอ ตอนนี้ช่อง TikTok ผมอะมันไลฟ์ไม่ได้นะ โดนระงับการไลฟ์ไป8วันนะครับเนื่องจากผิดกฎชุมชน วันนั้นผมไปพูดเรื่องคดีแตงโมไปพูดเรื่อง ผู้ชายบนเรือที่ลักษณะหื่นกามอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ไปพูดเรื่องเพศซวยเลย <laughs> โดนลงโทษ นะครับ อ่ะไม่เป็นไร ดีนะ YouTube มันไม่ได้กดร้ายแรงขนาดนั้นไม่งั้นแล้วก็พูดอะไรกันไม่ได้เลย นะครับทุกคน สุดยอดของยุงเลยนะคือแบบว่า มืดมาเนี่ยคือเราต้องรีบเรียกว่ารีบเข้าไปนอนนะครับทุกคนไม่งั้นเสร็จ นะฮะเสร็จยุงเนี่ยแค่นี้มันก็จะหาผมอยู่แล้ว เอ้ย ก่อน ข้างหลังเนี่ยผมฟันกระถินแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอให้มันแตก ผมว่าอาทิตย์หนึ่งมันยังไม่แตกหรอกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์แหละ กว่าจะได้กินยอดกฐินใหม่ก็ นู่นแหละผมว่าปีใหม่พอดีแหละได้กินยอดกฐินก็ยังดี นะครับช้าสุดปีใหม่ก็ยังดี นะครับ เดี๋ยวเราก็โอ้นกกระยางสวยมากเลยบินข้ามมา บินกลับรังนะครับ ดีดีดี มาเราก็จะหั่นนะครับ ปึ๊ดนี่ ว้าวหั่นเป็นกลมๆนะครับ มีเม็ดด้วยนะครับมีเม็ด เดี๋ยวผมต้องฝึกตามส้มตำมานะทุกคนนะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินส้มตำมากเลยนะแต่ อย่างว่าถ้าเราซื้อเขาตลอดมันก็หลายตังค์ แล้วก็ไอ้ที่เขาตำเนี่ย เขามักจะใส่ผงชูรสเยอะ นะครับ เอาละนี่คือมะละกอนะครับ มะละกอ โอเค อะไรของมอมไม่ได้ <laughs> ไม่เอา อ่ะ จะกินอะไรอ่ะเอาแล้วทุกคน อารมณ์จะมอมแกล้งแล้ว กินอะไร เดี๋ยว ให้ มันเดี๋ยวนะใจเย็นๆจะกินกล้วยใช่ไหมอ่ะ นี่คือกล้วย โอ้มอมกินกล้วยเชื่อละ โอ้โหมอมกินกล้วยเหรอ มันกินได้เหรอมอม เฮ้ยมันกินได้ว่ะทุกคน มอมกินผลไม้ นี่เราต้องมาป้อนหมาอีกแล้วเนี่ย เอานี่ เอาข้าไป ข้าไปเลย เอาข้าไปข้าไปข้าไป ข้าบอะไรมานั่งกินอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> นะครับ กินดีๆนะมอมนะ ผมยังกินไม่หมดเลยยังกินมะละกออยู่ ไม่ได้นี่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 ไม่ได้นี่นี่นี่ นี่เลยนี่เลยเจ้ายังกินค้างอยู่ เอายังกินค้างอยู่ เอา เอา ไม่ได้ต้องกิน <laughs> เอากินสิ ก็ลีลาเจ้ามอม เอาเร็ว อ่าน เร็ว ไม่กินเดี๋ยวมอมตัวเมียกินนะ อะไรอ่ะ ตอนนี้มีมอมมาก่อกวนนะฮะ ยุงก็เยอะมอม ให้ความร่วมมือหน่อยถ้ากินก็กิน ถ้าไม่กินมอมต้องไปนั่งที่อื่นเข้าใจไหม นิ่งเลยเว้ย เหมือนโดนสะกดจิต นะฮะ เอา <laughs> ไม่กิน เมื่อกี้กินอยู่นะ แต่กินอย่างก็แมวดม ก็ยังดีมันยังได้กินนะ ให้มอมตัวเมียไม่รู้กินหรือเปล่านะครับ ถ้ากินก็กินนะ ถ้าไม่กินก็ทิ้งไปหนึ่งลูก ก็ยังดีนะเจ้ามอมมันยังได้กินไปเกือบเกือบครึ่งลูกนะ ไม่รู้อารมณ์ไหน นะครับ ตอนนี้ยุงเริ่มจะหามผมแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเรานั่งตรงนี้มันก็เริ่มมืดแล้วไง เอือก ยุงกัด มะละกออ่ะ มันไม่ค่อยหวานหรอกครับทุกคน แต่มันแก้วเราต้องกินให้หมดนะครับ มันแก้วก็ไม่ได้หวานหรอก แต่มันก็ฉ่ำอยู่ จะเปิดพัดลมไล่ยุงก็ไม่ได้ หนาว มีทางเดียวต้องยากันยุงครับ โอเค ผมชอบนะมะละกอ ผมว่า ผมเสร็จแน่ ไอ้คำว่าเสร็จแน่เนี่ย ห้องน้ำแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราปาดตรงนี้เป็น2ชิ้น ที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าผมกินหมดไม่ได้ มันอิ่มมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ถ้ากินตั้งแต่วันๆนะ ยุงไม่มาหรอกนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ผมนั่งตรงนู้นนะ ยุงยังหาผมเลย ไอเนี้ยพันไอเนี้ยฮอลแลนด์ นะฮะมะละกอฮอลแลนด์ โอ้นี่ไงยุงกัดผม ตอนนี้จะเหลือกล้วยอยู่2ลูกนะครับทุกคนเอาไว้กินพรุ่งนี้ มะละกอเดี๋ยวมัดใส่ถุงไว้นะครับเดี๋ยวแมงหวี่หรืออะไรมันตอมนะฮะ ส่วนนะครับ เปลือก คือเราทิ้งไปได้เลยครับ เพราะมันเป็นของธรรมชาติ เดี๋ยวมันใกล้แห้งเหี่ยวแล้วก็ย่อยสลายไป อุ้ย โอเค นี่ครับ ที่เหลือเราก็จะ เก็บเอาไว้กินในวันพรุ่งนี้ <coughs> ยุงจะหามผมแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฮึบ ยุงกัด